บูรณาการที่มันฝังแน่นอยู่ในสมองของผู้เรียน ก็
นี่เริ่มคิดแบบนี้เมื่อไหร่
เริ่มคิดแบบนี้ตั้งแต่ประมาณปี ปีสี่เจ็ด
อ๋อ หมายความคิดก่อนที่จะเป็นนโยบายของโรงเรียน
ครับคิดก่อนที่จะเป็นนโยบายทีแรกตอนแรกๆเราก็เข้าใจกันเพียงเพียงว่าเป็นทฤษฎีใหม่รัฐบาลทำแต่บางทีเราก็หลงทางไปเยอะ
อืมอืม
จากการความผิดพลาดความเข้าใจผิดของเราเราก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนพอดีได้มูลนิธิเข้ามาช่วย
อืม
ก็เลยได้ได้ปรับแนวคิดของตัวเองให้มันที่ถูกทางเพราะจริงๆแล้วกลุ่มสาระคณิตศาสตร์จริงๆแล้วมันเป็นหลักการ การที่จะเอามาบูรณาการเราก็มองปัญหาอยู่
อืม
จนกระทั่งช่วงหลังๆเราถึงมาเก็ตว่า มันจะต้องทำอย่างไรเพราะวิธีการที่ทำอย่างไรเนี่ยหมายความว่าเราจะต้องเอาหลักคิดเนี่ย ใส่ในตัวนักเรียนใส่ในตัวครูเพื่อให้เขาคิดเป็นทำเป็นแล้วนำหลักปรัชญาเนี่ยเอาไปใช้แก้ปัญหาชีวิตเอาไปทำ ใช้ในการดำเนินชีวิตให้ได้ซึ่งนั่นคือหลักที่เราจะต้องใส่ลงไปใน ในตัวผู้เรียนเพราะเราจึงคิดกระบวนการต่างๆที่จะสอน ซึ่งวิธีการเนี่ยเราก็ เริ่มปรับจาก วิธีสอนกระบวนการสอนปรับให้มันใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาตลอดโดยเริ่มคำถามว่าหนึ่งทำอะไร ทำทำไม แล้วเรามีความรู้เพียงพอหรือยังถ้าไม่พอเนี่ยเราจะไปหาจากไหน เราก็สอนให้เด็กคิดกระตุ้นอย่างนี้แล้วเราก็พยายามให้เด็กสะท้อนความรู้สึกหลังจากจบงานแล้วเนี่ยว่าเอ่อสิ่งที่เราทำไปเนี่ยสิ่งที่ดีคืออะไรแล้วคิดว่าสาเหตุที่เราดีที่เราคิดว่าดีเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร เก็บความสำเร็จอันนี้ไว้และเป็นแนวทางให้กับรุ่นน้องหรือคนต่อไปที่จะสนใจกับวิธีคือค้นหาจุดอ่อนของตัวเองว่ากิจกรรมที่เราทำมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เป็นจุดอ่อน ก็พยายามที่ให้เขาบอกว่าอ่อนเพราะสาเหตุอะไรคือเขาให้เขาวิเคราะห์เอง เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วย ทีนี้ในกิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์มีหลายอย่างที่พวกเราคิดแล้วพยายามทำอย่างเช่นกิจกรรมเพิ่มเติมคือเสริมให้มสาม กิจกรรมพี่สอนน้อง ก็ทำแต่กิจกรรมที่เราคิดว่า work ที่สุดก็คือกิจกรรมคลินิกคณิตศาสตร์ กิจกรรมคลินิกคณิตศาสตร์เดี๋ยวผมขออนุญาตให้เด็กๆเขาเล่า
ดิฉันนางสาวชริญญา พัฒนีค่ะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ค่ะจากโรงเรียนบางประหัน ค่ะพวกเรานะคะเป็นสองคนนะคะมาจากฐานการเรียนรู้คลินิกคณิตศาสตร์นะคะของกลุ่มสาระการเรียนรู้ ของสาสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ ที่พวกเราได้เข้าไปทำในโครงการคลินิกคณิตศาสตร์นะคะคือพวกเราคิดว่าเป็นการพัฒนาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ของพวกเราค่ะ คือพวกเราคิดว่าการที่เราทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มันอย่างการทำโจทย์คณิตศาสตร์ ถ้าเราทำบ่อยๆมันก็เหมือนเป็นการพัฒนาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ของตัวเองอะค่ะ แล้วพวกเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดพวกเราได้มาสอนน้องๆ มันก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้โรงเรียนมีการพัฒนาทางด้านการเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เหมือนเป็นลูกโซ่เวลาน้องๆที่เราสอนเนี่ยมีความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์น้องๆก็สามารถไปสอนเพื่อนๆได้ ส่วนในเรื่องการวางแผนดำเนินงานใช่ไหมคะพวกเราก็เลยคิดว่าการที่เราวางแผนดำเนินงานไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย ถ้าเกิดเรามีการวางแผนที่ดีก็สามารถมีความสำเร็จแล้ว
ค่ะอาจารย์คะที่ว่านะคะนักวางแผนอยู่ในกระโจมเราก็ชนะไปแล้วค่ะค่ะดังนั้นในการทำงานของเรานะคะจะต้องมีการวางแผนในทุกขั้นตอนค่ะเราจึงเริ่มการทำอ่าวางแผนคือ
เรามีการสำรวจปัญหาก่อนค่ะว่านักเรียนชั้นม สี่ ม ห้า แล้วก็รวมถึงม หก เนี่ยมีปัญหาทางด้านคณิตศาสตร์ด้านใด เมื่อเราทราบปัญหาแล้วเราก็จะมาในเรื่องของคัดกรองหมอ ซึ่งในการคัดกรองหมอเราก็จะมีทางเลือกค่ะ เวลาเราเรียนด้วยกันเราก็จะทราบว่าเพื่อนคนไหนมีความสามารถทางคณิตศาสตร์ด้านไหน ใช่ค่ะ แล้วก็มีการคัดจากผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนนั่นคือเกรดคณิตศาสตร์ รวมถึงมีการรับสมัครหมอ ซึ่งจะเกิดจากความสมัครใจของคนที่จะมาเป็นหมอ
ค่ะเมื่อเราได้คัดกรองกลุ่มคนแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเริ่มประชาสัมพันธ์ค่ะการประชาสัมพันธ์ของเรานะคะก็จะมีการประชาสัมพันธ์ที่หน้าเสาธงแล้วก็การจัดป้ายนิเทศไว้ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์เพื่อให้น้องๆหรือว่านักเรียนเนี่ยที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ค่ะและในการวางแผนดำเนินงานนะคะพวกเราก็เลยคิดว่าเราจะจำลองในรูปแบบของโรงพยาบาลมาอยู่ในรูปแบบคลินิกคณิตศาสตร์ค่ะเพราะว่าอย่างเช่นเวลาเราไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะเราก็จะมีการจัดทำบัตรคนไข้ ค่ะซึ่งเมื่อเราก็จะมีการซักถามประวัติก็คือมีการลงทะเบียนว่าคนไข้เป็นโรคอะไร ซึ่งหน้าที่นี้เราจะยกให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งฝ่ายประชาสัมพันธ์จะต้องวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นด้วยว่าคนไข้เป็นโรคอะไรเราจะได้ส่งไปตามโต๊ะต่างๆค่ะ ซึ่งจะมีหมอเฉพาะทางอยู่ ซึ่งหมอเฉพาะทางก็จะมีโรคทาง เลือดยกกำลังหรือว่าตรีโกณมิติ เราก็ตั้งชื่อโรคเป็นชิคุนกุนเซตความจำความจำสั้นตรีโกณมิติ ซึ่งเราตั้งชื่อให้เกิดความน่าสนใจแล้วก็เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ค่ะ
ค่ะเมื่อเราได้บุคลากรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะถัดจากนั้นเนี่ยในการเวลาการรักษาใช่ไหมคะคือทุกครั้งในการรักษาคุณหมอจะต้องมีการจดบันทึกคนไข้ทุกครั้งแล้วก็จดลงไว้ในสมุดบันทึกคนไข้อะค่ะว่าทุกครั้งเนี่ยว่าเรารักษาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ก็จะมีคนไข้บางกลุ่มอะค่ะที่เรายังไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะอยากจะเรียนเรื่องนี้แต่คือเขายังไม่มีความรู้พื้นฐานที่เรื่องที่เขาจะเรียนเลยเราก็จึงให้คุณหมอเนี่ยคุณหมอก็จะบันทึกไว้เป็นคนไข้ ไอ ซี ยู ซึ่งคนไข้ ไอ ซี ยู นะคะก็คุณหมอเองเนี่ยจะต้องนัดเพิ่มเติมเมื่อถึงคุณหมอน้องก็คือแบบอาจจะเป็นหลังเลิกเรียนค่ะแล้วก็จะคอยดูเป็นการรักษาเยียวยาไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะมีศักยภาพดีขึ้นค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้พวกเรายังคิดว่าเวลาสอนน้องใช่ไหมคะสอนคนไข้เนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่หมอเนี่ยไม่มั่นใจในคำตอบที่ตัวเองสอนเพราะว่าบางทีเนี่ย คนไข้เอาโจทย์ในเรื่องของโอเน็ตหรือว่าข้อสอบตรงมาซึ่งเรายังไม่มีประสบการณ์เราก็เลยคิดว่าจะจัดตั้งหมอใหญ่ซึ่งหมอใหญ่เนี่ยจะต้องมีความรู้ความสามารถในคณิตศาสตร์ทุกๆเรื่องแล้วก็รวมถึงนะคะเราขอให้อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการมาช่วยเป็นอาจารย์หมอก็คือเวลาที่หมอเฉพาะทางมีปัญหาเนี่ยจะได้วิ่งเข้าไปถามหมออาจารย์หมอได้ซึ่งเวลามีปัญหาเราก็จะนิยมบอกคนไข้ไปตรงๆเลยค่ะว่าเราเนี่ยไม่มั่นใจในคำตอบเพราะว่าเราเป็นเพียงนักเรียนเรามีความสามารถทางคณิตศาสตร์ระดับหนึ่งอาจจะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของข้อสอบเพราะว่าการที่เราสอนน้องเนี้ยมันจะเหมือนเป็นการยอมรับผิดว่าเออเราแบบไม่มั่นใจในคำตอบเราไม่ควรที่จะโกหกเป็นการสอนน้องไปในตัวค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกทางเรื่องหนึ่งนะคะก็คือว่าเราจะมีสมุดถามตอบอะค่ะคือให้น้องๆคนอ่าคนที่เขาไม่กล้าเข้ามาถามเราเนี่ยให้เขาเนี่ยเขียนไว้ในสมุดถามตอบซึ่งพอหลังจากนั้นเมื่อน้องมาเขียนเราเนี่ยก็จะมีพี่ๆที่เป็นคุณหมอค่ะหรืออาจจะเป็นคุณครูท่านใดก็ได้เขาก็จะมาเขียนคำตอบไว้ให้ค่ะก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคลินิกคณิตศาสตร์ของเราค่ะ
ก็คือเรา
เช่นปีสี่เจ็ดยี่สิบคนปีสี่แปดลดเหลือห้าคนอะไรเงี้ยมีไหม
เราจะสังเกตเป็นวันนะคะเพราะว่า
ไม่ไม่ได้เก็บสถิติ
เราจะสังเกตเป็นวันว่าวันหนึ่งเนี่ยคนไข้เราจะมีหมอประมาณสิบคนใช่ไหมคะหมอคนหนึ่งจะรับคนไข้ได้ประมาณสองถึงสามคน ก็วันหนึ่งก็ประมาณยี่สิบคน
นึกว่าเป็นนักคณิตศาสตร์จะพยายามเก็บสถิติแล้ววิเคราะห์ดูว่า คนป่วยเป็นโรคอะไรอะไรเงี้ยทำหน่อยก็ดีนะมันจะได้เห็นว่ามันมาใช้ในการบริหารคลินิกเราก็ได้ แล้วส่วนมากเขาป่วยเป็นโรคอะไร
ก็จะขึ้นอยู่แต่ระดับชั้นนะคะว่าน้องเขาเรียนอยู่ระดับชั้นไหนก็จะส่วนมากก็จะ
ขั้นมหนึ่งอ่ะสมมติมหนึ่งเขาป่วยเป็นอะไร
เราส่วนมากกลุ่มเป้าหมายที่เราจะรักษาจะเป็นในช่วงของชั้นมปลาย
อ๋อมปลายด้วยกัน
เพราะว่าเวลาพักกับเวลามีมาไม่ตรงกันแต่ว่ามต้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาเขาก็จะมาสอบถามเราแล้วเราก็จะรักษาเขาในช่วงหลังเลิกเรียนหรือว่าจะถามในเรื่องของสมุดสอบถามที่เราจะทำให้ค่ะ
แล้วมต้นน่ะให้มปลายมีปัญหาอะไร ให้คุณหมอ โอ้คุณหมอตัวเล็กนี้คนไข้โตกว่าป่ะ
การแยกตัวประกอบอะค่ะ การแยกตัวประกอบ
การแยกตัวประกอบ
เพราะเด็กส่วนใหญ่จะแยกตัวประกอบไม่ค่อยได้ค่ะพวกเราก็เลยจะมาสอนเกี่ยวกับพูดเรื่องนี้ค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามันสะสมมาตั้งแต่มต้นไหม
มีบ้างค่ะมีค่ะ
แล้วเคยคุยกับครูสอนคณิตศาสตร์มต้นไหมว่าเรื่องนี้เด็กดู หมายครูคณิตศาสตร์มต้นเคยมาถามหนูไหมว่าขึ้นมามสี่เขามีปัญหาอะไรเคยไหม
เคยค่ะ
อ๋อก็คืออาจารย์นี่เอง
ครับ
แล้วหมอใหญ่อะไรถึงมือหมอใหญ่บ้างอ่ะ เออ
อ๋อ
หรือยังไม่เคยมีเรื่องอะไรถึงมือผมเลย
อย่างเช่นเวลาแบบ เพื่อนๆเนี่ยครับอ่าได้ไปรู้แบบว่าปัญหาเกี่ยวกับอ่าของ ของน้องๆหรือของเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็แบบมาปรึกษาผม คือผมเนี่ยจะนั่งอยู่ในห้องทำการซึ่งนั่งอยู่กับ
อ๋อเหมือนผอเลยสิ
ครับนั่งอยู่กับอาจารย์หมอครับอาจารย์หมอคือ
อ๋อ
อาจารย์นะครับคือว่าคือผมจะแบบว่านั่งอยู่ในห้องนั้นคือแบบว่าคอยแบบดูแลแบบคือเรื่องเกี่ยวกับหมอแบบทั้งหมอและคนไข้อะครับแล้วคราวนี้ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆมีปัญหาเนี่ยเขาก็จะมาถามผมซึ่งถ้าเกิดผมแบบจนปัญญาจริงๆอะไรประมาณเนี้ยครับผมก็จะไปปรึกษาอาจารย์หมออีกทีแล้วผมก็จะนำความรู้ที่อาจารย์หมอให้ผมเนี่ยไปถ่ายทอดเพื่อนๆตรงนั้นซึ่งมันก็จะมีเป็นระบบอะครับ
ก็จะโดยมากก็จะ control เช่นลูกคนไข้รอนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นผู้บริหารจัดการ
ค่ะคนไข้รอก็จะบอกแพทย์หญิงลลิตาคนไข้คนไข้รอนานแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ก็จะมีมีคนไข้ประเภท ไอ ซี ยู
เยอะไหมไอซียู
ที่จะต้องเยอะไหม ไอซียู
ไอซียูค่ะ คนไข้ประเภท ไอ ซี ยู ก็จะเป็นคนไข้ที่แบบไม่มีความรู้ไม่ไม่ค่อยรู้สูตรพื้นฐานในวิชาคณิตศาสตร์เรา เราก็จะจะติวให้น้องๆนอกช่วงเวลาของเรา
แล้วก็การที่มาคนเรียนเก่งที่มาอาสากับคนเรียนเก่งที่ไม่มาอาสานี่
คนเก่งคนโดยมากคนเก่งถ้าไม่มาคงไม่มีอะค่ะเพราะว่าเราเสริมเสริมสร้างเด็กให้เขาช่วยเหลืออยู่แล้วค่ะถ้าคนเก่งจริงถ้าคุณว่าไปเป็นหมอก็คงจะต้องออกช่วยเหลือข้างนอกค่ะก็จะมีน้องๆเนี่ยเขาไปช่วยเหลือสอนน้องตามโรงเรียนในท้องถิ่นเขาค่ะทุกคนต้องมีกิจกรรมด้วยด้วยจิตอาสา
อ๋อส่วนมากจะมา อ๋อดีมาก ให้สามสิบชั่วโมงของเขาเนี้ย
ค่ะไม่ไม่
ครับยี่สิบชั่วโมงครับของกลางครับของกลางยี่สิบชั่วโมง
ยี่สิบชั่วโมง แล้วนี่ยี่สิบชั่วโมงก็เพื่อการนี้หมดเลยนับเป็นมั้ย
ทีนี้ อ่ะ
นับเป็นนับเป็นส่วนหนึ่งไหม
คือคืออย่างนี้เป็นส่วนหนึ่งผมจะให้เด็กๆเนี่ยเขาจะทำกิจกรรมภายในโรงเรียนประมาณสิบชั่วโมงที่เหลือไปทำกิจกรรมนอกโรงเรียน
แต่ก็ลักษณะกิจกรรมก็อันเดียวกัน
ครับปกติแล้วไปนี่คือไปสอนน้องอย่างเช่นไปสอนน้องโรงเรียนวัดหนองเสืออย่างรุ่นนี้เขาไปมาบ้านทันตะวัน บ้านทันตะวันนี่คือไปช่วยดูแลเด็กไปช่วยแม่ครัวทำความสะอาด ไปช่วยเขาจัดการดูแลเด็กนะครับแล้วก็เอาทุนไปบริจาคหมื่นบาท
อ๋อดี
โดยโดยผู้ปกครองเนี่ยเห็นความสำคัญในการไปทำกิจกรรมจิตสาธารณะครั้งนี้ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็แยกไปมีทั้งหมดสิบกลุ่ม ไปบ้านทันตะวันหกกลุ่ม ไปบ้านโรงเรียนเดิมเขาโรงเรียนบ้านหนองแก่ สี่กลุ่มอันนั้นมีนักเรียนอยู่ในท้องถิ่นตรงนั้นก็อยากจะเห็นน้องๆอยากเห็นโรงเรียนของตัวเองเนี่ยพัฒนาก็ไปร่วมทำกิจกรรม
เป้าเป้าเป้าหมาย
กิจกรรมที่ทำก็คือสอนน้อง
เป้าหมายของของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ที่จะเน้นคุณภาพนักเรียนคือครูเนี่ยค่ะจะไม่ทำนะคะครูไม่ดำเนินการแต่เราเป็นเบื้องหลังให้นักเรียนจะเป็นคนทำกิจกรรมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่ายพอเพียงคลินิกคณิตที่สอนน้องหรือกิจกรรมเสริมสัมส่งเสริมสัมพันธ์คณิตพิชิตความพอเพียงอะไรเหล่านี้เด็กเป็นคนทำหมดเลยค่ะเด็กเป็นคณะวางแผนการทำงานแล้วเราอ่ะเป็นแค่อยู่ที่เบื้องหลัง
ตาม และไอ้ไอ้เรื่องแบบทำบัญชีแล้วก็ดูว่าค่าใช้จ่ายตรงไหนอะไรมากไปน้อยไปอันนั้นน่าจะเป็นพื้นฐานของความพอเพียงที่ดีใช่ไหม
สอบ อ๋ออ๋อก็ทำครับก็ทำทำทำเป็นทำทำ ทำ
แล้วเด็กๆทำกันไหมไหมทำบัญชี
ทำทุกคนทำทุกคน
คณิตศาสตร์เขาจะ
เสร็จแล้วเอามาวิเคราะห์ว่าไอรายการไหนที่คิดว่ามันฟุ่มเฟือย
รับผิดชอบ เออ เออเออ
ต่อไปจะลดได้ไหมก็มีแนวโน้มลดลงมาเรื่อยๆทีนี้
หมายว่าทำเป็นค่ายหรือทำเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทุกวัน
อ๋อทำทำทำทุกวันครับ คนที่
พวกนี้มีไหมพวกนี้มีบันทึกไหม
มีมี เราทำมาหลายปีแล้วแต่ว่าเราเปลี่ยนมุมมองการที่เด็กเขา ลงบัญชีมาว่าใช้จ่ายอย่างนู้นแล้วประหยัดแล้วรายจ่ายลดลงอะไรเงี้ยเรามองว่ามันเป็นมุมที่ยังไม่กว้าง
อ่านะ
เราก็เปลี่ยนวิธีคิด
เป็นอะไร
เป็นเป็นแบบว่าให้เด็กเขาใช้หลักเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆทำบัญชีก็ทำครับบัญชีคือส่วนหนึ่งแต่หลักคิดจริงๆของพวกเราคือเด็กสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจเอาไปใช้ได้ครับ
แต่ไม่ต้องทำบัญชีจริง อ่าอันนั้นอันนั้นดีแน่ แต่ไอ้สิ่งที่ยากกว่าคือให้เด็กทำบัญชีจริง
ทำทำทำบัญชีจริง
ได้
อันนี้นะคะจะเป็นสื่อการเรียนการสอนของเมทริกเมทริกเนี่ยคะการคูณของเมทริกเนี่ยจะมีหลักการแล้วก็บทนิยามเนี่ยที่เด็กอะคะที่น้องๆสามารถเข้าใจได้ยากแต่เราก็สร้างสื่อนี้มาเพื่อให้น้องๆมีความเข้าใจได้ง่ายแล้วก็มีความสนุกเพลิดเพลินกับการเล่นการคิดเลขอะค่ะอย่างเช่น
นี่ เด็ก
อ่าที่ดูน่าแข่งเรื่องนี้น่าแข่ง
นะคะ การ อย่างเช่นการคูณเมทริกนะคะเราก็จะเอา
มันเป็นบทนิยามยากมากแต่ทำให้ดูง่ายๆ
หลัก หลักที่หนึ่งนะคะมาคูณกับหลักที่หนึ่งก็จะได้เป็นสามคูณหนึ่งสามแล้วก็ศูนย์คูณหนึ่งสองคูณสองแล้วก็ผลลัพธ์มาบวกกันก็จะได้เท่ากับสาม
ทำทฤษฎีองค์ความรู้นะครับ คือหนึ่งเลยครับ ผมกับเพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องมีการวางแผน คือวางแผนว่าเราปรึกษาหัวข้อที่จะทำแล้วก็ลงมติเลือกหัวข้อว่าเออเพื่อนอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกัน แต่เราก็มีการมาคุยกันว่าเราจะเลือกหัวข้อไหน หลังจากเลือกหัวข้อแล้วเราก็ศึกษาความเข้าความเข้าใจกับหัวข้อนั้น แล้วก็ไปเมื่อได้หัวข้อปุ๊บเราก็ไป ค้นหาข้อมูลที่ได้นะครับ มาทำเสร็จเราค้นหาข้อมูลเสร็จเนี่ย อันดับแรกคือเราต้องการให้เพื่อนเนี่ยทุกคนมีส่วนรวม คือดังนั้นเราก็จะมีการแจกแจกเกี่ยวกับอ่าแบบแบบที่ว่าเพื่อนๆในชีวิตประจำวันเนี่ยเพื่อนสามารถนำ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงคือในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันสามารถนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปประยุกต์ใช้ไปประยุกต์ใช้ได้ครับ เพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นหลักคิดหรือหลักคิดของเราหลักปรัชญาที่ว่าว่าด้วยการคิดที่ยังเป็นระบบคิดอย่างเป็นเหตุเป็นคิดมีการเป็นกระบวนการมีการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดและเป็นประจำวันด้วย
เออแล้วนี่เพื่อนที่เขาตอบมาที่เชื่อมโยงคณิตศาสตร์กับชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง
อ๋อเช่นถ้าเกิดเพื่อนตอบมาเนี่ยครับคือว่าเขาก็จะนำความรู้คณิตศาสตร์เนี่ยไปแก้ไขได้ เช่น เวกเตอร์นะครับ เพื่อนเขาบอกว่าเส้นการเดินทางมาโรงเรียนเนี่ยแน่ครับ คือมันมีหลายทางนะครับที่มาโรงเรียนอาจจะมาทางบางสะพุงมาทางหนองบัวลงแล้วทางไหนที่ใกล้สุดและปลอดภัยสุดเราต้องคำนึง
อ่าประหยัดน้ำมัน
ครับ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยครับ
อ่าดีมากเก่ง
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกมากนะ